จะบอกว่าทุกคนไม่ต้องไปดราม่าไปอะไรนะคะ เราต้องยอมเขาเรียกว่าการแข่งขันเนี่ยมันมี มันมี มันมีลำดับของมันอยู่แล้วที่หนึ่งสองสามมันเป็นเรื่องปกติมากๆ ใครจะได้เราก็ยินดีด้วย ทุกอย่างมันก็ต้องเคารพกรรมการ เคารพการตัดสินใจของกรรมการเขาด้วยเนาะ ทุกคนอะชอบไม่เหมือนกันวันนี้เราชอบแบบนี้ แต่กรรมการเขาชอบแบบนี้เราก็ต้องก็ต้องเคารพแล้วก็ยินรู้จักยินรู้จักแสดงความยินดีกับคนที่เขาได้รางวัลไปด้วยนะ ซึ่งวันนี้ที่มีกระแสพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นติ่งปลอมหรือติ่งจริงอะไรก็แล้วแต่ที่มีการแบบ โอ๊ยทำไมอิงฟ้าไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ขอเตือนไว้เลยละกัน ไม่ว่าจะเป็นติ่งปลอมหรือติ่งจริงก็ เราก็ต้องรู้จักที่จะยินดีกับยินดีกับยินดีความยินแสดงความยินดีกับคนอื่น อย่าไปดราม่าอะไรมากมายเนาะมันยังมีอีกหลาย อีกหลายรอบมากๆ เก็บแรงไว้ดราม่ารอบอื่นบ้าง ไหนจะรอบประจำชาติ ไหนจะรอบ หมอลำ ไหนจะรอบ prelim ไหนจะรอบ final อีก มันเยอะมาก เก็บเก็บเก็บแรงไว้ ไว้รอบหน้าบ้าง <laughs> นี่รู้สึกแบบเหนื่อยแทนเลย